ครับ FC มื้อนี้มาย่างตลาดช่องจอมครับ นี่ อันนี้เป็นโซนติดถนนครับ โซนติดถนนก็จะมีขายผลไม้ ขายมะม่วง มะม่วงก็มี ป๊าด มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ขายม่วง ขายหอย นี่เห็ด นี่แหละครับ วันนี้ฝนตกครับคุณผู้ชมมานะ แต่ว่าบรรยากาศก็คึกคักนะครับ ขนาดฝนตกคนก็มาหลายคือกันครับพี่น้อง นี่ ขนาดฝนตกเด้อมื้อนี้ นี่ครับ ผลหมากรากไม้มีเบิดทุกอย่างเลย นี่เลย อู้ โซนอันนี้โซนเพิ่งเดินเข้ามานะครับ อันนี้ วันนี้ฝนตก ก็จะจื้นหน่อยนิดหน่อยนะครับ จื้นจักหน่อย น้ำอ่างองค์ลงเลยครับ นี่พี่น้อง วันนี้ฝนตก นี่ครับพี่น้อง โซนที่ 1 อันนี้นะครับ นะ มาเที่ยวหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ